ครับ
เครือข่ายชุมชนคนบางนาของเรา ตอนนี้จุดประสงค์แรกที่เราตั้งเป้าไว้ อยากจะให้เกิดลำดับแรก ๆ นี่คือความร่วมมือ
จุดประสงค์แรกจุดประสงค์หลักเลยก็คือการรวมตัวกันเพื่อจะมาระดมความคิดว่าจะทำให้ชุมชนบางนาเนี่ยเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง
ครับ ครับ
ชุมชนที่มีการประสาน แนวคิดและก็ทำให้คุณภาพชีวิตของคนบางนาเนี่ยดีขึ้นได้อย่างไรเป็นไอเดียของเราในฐานะเป็นสื่อที่จะให้คนทุกชุมชนทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเอกชน อบต.โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย มีความรู้สึกว่าผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ยคือการทำให้ชุมชนนี้สามารถติดต่อประสานกันได้ตลอดกิจกรรมทุกอย่างที่ทำร่วมกันสามารถทำได้ฉะนั้น
ครับ
komchadluek เราก็จะเป็นตัวกลางประสานให้เกิดขึ้นครับ
ครับ เราอยู่ชุมชนบางนามา เราเห็นจุดดีจุดด้อยข้อดีข้อเด่นของชุมชนบางนาเรานี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับเราก็เห็นว่าชุมชนบางนาเนี่ยโตขึ้นตลอดเวลา
ครับ
เพราะว่าเนชั่นมาอยู่ที่นี่นี่เกือบยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ยเห็นตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยเป็นทุ่งนาอยู่แถวนี้จนกระทั่งว่าได้เติบโตถึงวันนี้เป็นชุมชนที่คึกคักและมีชีวิตชีวาที่สุดชุมชนหนึ่งในกทมทีเดียวครับฉะนั้นเราคิดว่าการที่โตเนี่ยก็มีปัญหาตามมา
ครับ
วิถีชีวิตคุณภาพชีวิตเรื่องของยาเสพติดเรื่องของหมู่บ้านจัดสรรรวมไปถึงเรื่องจราจร แม้กระทั่งเด็กแว้นก็มีแถวนี้นะครับที่เป็นข่าวคราวฉะนั้นตำรวจก็มาร่วมด้วยคราวนี้และแน่นอนผู้อยู่อาศัยในสองฝั่งของถนนบางนาตราดเนี่ยก็คงมีเรื่องที่ต้องประสานกับตำรวจประกันโรงพยาบาล
ครับ
กีฬา ศูนย์การค้าต่างๆเกิดขึ้นฉะนั้นผมเชื่อว่าชุมชนบางนาเนี่ยจะเป็นชุมชนที่สามารถจะแลกเปลี่ยนประสานและมีเรื่องเร่งด่วนอะไรเตือนกันได้เราจะใช้
อืม
ดิจิทัล ยุคใหม่ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นแอปก็ตามเว็บไซต์ก็ตาม
ครับ
Facebook ก็ตามเนี่ยเพื่อที่จะเป็นตัวกลางในการเชื่อมรวมไปถึงตัวหนังสือพิมพ์ komchadluek ด้วยที่จะเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อทุกฝ่ายในชุมชนบางนานี่ครับก็จะใช้สื่อหนังสือพิมพ์และการทีวีเราก็มีนะครับ
ครับ
เราก็จะเชิญคนบางนาเนี่ยมาออกรายการทีวีเพื่อที่จะบอกกล่าวว่ามีประเด็นปัญหาอะไรที่จะช่วยกันแก้ไขได้บ้างฉะนั้นทุกสื่อสื่อ
ครับ
ตั้งแต่สิ่งพิมพ์ไปจนถึงทีวีไปจนถึงเว็บไซต์แอปพลิเคชันและโซเชียลมีเดียทั้งหลายครับ
ครับ ทุกฝ่ายที่เข้ามาร่วมอย่างแรกเลยที่ถ้าจะเข้ามาร่วมแล้วเนี่ยครับ นอกจากใจแล้วที่จะต้องพกมาอีก หรือว่าความร่วมมือต่างๆนี้ ควรที่จะต้องมีอะไรบ้าง
ก็ก็จะได้มาบอกเลยครับว่าจะมาร่วมกิจกรรมอะไรบ้างเพราะแต่ละฝ่ายก็มีทรัพยากรตัวเอง
ครับ
เช่นตำรวจก็จะบอกเลยว่าจะประสานยังไงให้ชาวบ้านสามารถติดต่อบอกกล่าวป้องกันปัญหาแทนที่จะแก้ปัญหา หรือว่าศูนย์การค้าก็ตามมีที่ทางที่จะให้เยาวชนในบางนาไปใช้ ออกกำลังกายเล่นสนุกสนานรวมตัวกันเพื่อเรียนรู้ต่างๆร่วมกัน ทุกคนในชุมชนบางนาล้วนแต่มีทรัพยากร
ครับ
ถ้ามารวมกันเมื่อไหร่เป็นพลังมหาศาลครับ
เราต้องการที่จะเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นต้นแบบของชุมชนบางนา เพราะว่าในกรุงเทพมหานครมีพื้นที่ใกล้ๆกันตรงนี้ถ้าเราเป็นต้นแบบได้ดีแล้วจะมีขยายหรือว่าแนะนำไปยังชุมชนอื่นๆด้วยไหมครับ
ครับ ครับ ผมเชื่อว่าชุมชนบางนาจะเป็นต้นแบบจะทำให้ชุมชนอื่นๆทั่วประเทศไทยไม่ใช่เฉพาะในกทมนะครับที่จะเห็นว่านี่แหละเมื่อการรวมตัวของชุมชนภาคประชาชนรวมกันได้เนี่ยจะเป็นจุดสุดยอดของการสร้างความแข็งแกร่งกับชุมชนนั้นๆฉะนั้นชุมชนบางนาจะเป็นชุมชนแรก แม่แบบเราก็จะดูว่าความประสบความสำเร็จตรงไหนความล้มเหลวตรงไหนจุดบกพร่องตรงไหนเพื่อจะได้แก้ไขจากนี้ไป
ครับ ตอนเราเปิดตัวก็มีหลายหน่วยงานหรือว่าหลายองค์กรที่เขาเข้ามาเข้าร่วมแล้วตั้งเป้าไว้สักประมาณระยะเวลาสักเท่าไหร่ครับที่เราชุมชนเราน่าจะมีความแข็งแกร่งแล้วก็มีประสิทธิภาพ
ครับ ผมว่าภายในหกเดือนปีหนึ่งเราจะเห็นครับเพราะว่ากิจกรรมที่เราวางแผนไว้เนี่ยจะดึงให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยเช่นกรณีของการเตือนภัย
ครับ ครับ
เช่นกรณีของการจัดกีฬากรณีของการ ทุกฝ่ายจัดสถานที่ให้มีการไปออกกำลังกายเนี่ยเราก็เริ่มพร้อมๆกันไปทุกกิจกรรมเลยครับฉะนั้นผมว่าภายในหกเดือนเราจะเห็นผลชัดเจนครับ
นอกจากเราคิดกิจกรรมแล้วชุมชนต่างๆก็ต้องแจ้งข่าวสารหรือว่าบอกกล่าวมีกิจกรรมอะไรก็ต้องแจ้งมากับทางเราเพื่อที่จะได้ร่วมมือกันแล้วก็ขยายเครือข่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับก็เราจะใช้เครื่องมือทั้งตัว Facebook ทั้งตัวแอปพลิเคชันทั้งตัวทีวีของเราหนังสือพิมพ์ของเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางที่จะรับรู้ข่าวสารและกระจายออกไปให้ชุมชนบางนาได้รับทราบและเพื่อจะคิดหาทางออกร่วมกันครับ
ครับครับ